โอ้ยทุกคนฟังเสียงสิ เมื่อวานอยู่หลังนึง วันนี้มาอยู่อีกหลังนึงเนี่ย เด็กๆหิว โอ้ย ว้ายร้อนร้อน ทางนี้ทางนี้
เอาเด้อ
อุ้ยน่าสงสาร แอดทำไมไปร้องอยู่นั่น แอดอุ้มออกมาให้หน่อย
โอ้ยตกรถแล้วมึงอ่ะ
กี่ตัวแล้วเนี่ย 2 4 6 10แล้วใช่ไหม
ดีไม่กินอ่ะ
กิน
ตกไหน ตัง
นี่ของหนูดี
เออมันหัดเงียบๆตรงนี้หน่อย
<laughs> โอ้โห เมื่อกี้โวยเวโวยวาย วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกเลยได้ย้ายอีกแล้ว
บุญประคองเนาะครับคือไอเดียเนาะครับที่เสียชีวิตลงไป
ดูเตรียมอุปกรณ์จะทำบ้านให้อีกแล้ว
2 มื้อ 3 มื้อ
น่าสงสารเด็กๆ เด็กๆหิวอ่ะ หนูดีหิวไหม
อื่นนะครับเด้อมื้ออื่นเป็นวันที่ 6 นะครับ
หนูดีเข้าไปอยู่ในบ้านเฉยเลยวันนี้เข้าไปอยู่ในบ้านกับพี่บุ้งกี๋ ไปนอนใต้โซฟาเฉย
เป็นท่าน
ไม่ต้องมาหาเฟิร์นไปกินข้าว
แรงครับ
ไป เพื่อนกินจ้ะ
เพราะว่าเกิดเจ็บเจ็บตายเป็นของธรรมดา
อันนี้นอน
แล้วแต่
อิ่มแล้วใช่ไหม
ไปก่อนไปที่หลังไปรุ่นเนาะครับ
อิ่มแล้วใช่ไหม โอ
เพราะว่า
้
เกิดแล้วตายตายแล้วเกิด
ย บายใจมาก
เงียบได้แล้วเลย
เพราะฉะนั้นก็พี่น้อง
เงียบเลยเงียบกริบเลย
ทุกคนนะครับเด้อผมก็สิขออนุญาตเว้า ตามคำพอมของมาเนาะครับมื้ออื่น
เคี้ยว
เป็นวันพุธเนาะครับ
หนูดีกินหมดเกลี้ยง
จะเป็นทางที่บ่มีดวงวิญญาณของ นาย ครับเสียงเคียงจะบ่ได้ยินไก้ลเด้ครับ
โอ ยน้องไม่ไหวแล้วแม่น้องช่วยกิน
ยินทางบ้านในบ้านก็บ่ได้ยินเนาะครับก็จะได้ยินแต่ทาง
หนูดีช่วยกินเหรอ
โซนทางทิศใต้เนาะครับ ในบ้านมันไปทางที่ เพราะฉะนั้นก็ได้เวลาแล้วเนาะครับเดี๋ยวนี้ก็
จะไปหาแอดเหรอ จะไปหาแอดหรือแก ไหนดูสิ
6 โมงกว่าไปแล้วเนาะครับ ลงไปเว้นจักหน่อยเพราะว่า ทำมาหาเป็นฟ้าเป็นฝนเนาะครับ เฮ็ดแล้วเอาไปแล้ว
เยี่ยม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 
ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกครอบครัวเนาะครับ
สวัสดี มันตามแอดนั่นแหละ
ได้ มา
แสดงว่าตามไปทางนู้น
บ้าน